ถ่ายแล้ว
ถ่ายด้วยถ่ายหน้าด้วยแต่ละคนมีซูมเข้าซูมออกอยู่ด้านบนเห็นไหม
เฮ้ย
ยุ้ย HD เลย
ถ่ายไปเลยตามสบาย ไหนเดินตรงไหนเดินไปไหน
ซูมเข้า ซูมออก ซูมซูมออก
เดินเนี่ยอย่าเล่น
กระดานด้วยปรึกษา
วางแล้ว เชื่อมมา
จะทำไมอะ
ไม่รู้ พ่อจะ พ่อเขาอาจจะเรียกระวังไป
มั่วพิษ
เอา ยังไงมันก็ได้หมด
วางมันจะ
ตรงไหนวะ
เฮ้ย นี่เปล่า
เย็นเย็นใหญ่เนี่ย
เพื่อ
ไม่รู้ไม่อยากเห็น
เชื่อมเดิม
แต่จะทำให้เป็นสีสัน
เราก็ไล่ลงไป
จะได้ลงอย่างเดียว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้เป็นการซ้อมหมากล้อมสไตล์ญี่ปุ่น
ประชุมว่าเนี่ยช่วงเวลาวิกฤตคือไป
จริงหรือเปล่า
นี่ดักอยู่แล้วตรงนี้ดักอยู่แล้ว
ตอนนี้
สอนอยู่เปล่าอ่ะ
เชื่อมนี่
เอาเชื่อม
ยามาโตะ
ให้ดูมาต่อ
เอาใหม่
เอา
เราต้องไป
ดีเลย
ตะลิ
ไอ้เดี๋ยว
เขาก็เชื่อม
เชื่อมมา
เอาตัด
สุดยอดพิษ
ตัดดิ
ไม่โง่มาก
ดูก่อนดูก่อน
ตรงนี้ดิ
ปรึกษากันก่อน
เชื่อมไงอาตากตะลิ ฮาตะลิครูก็จะวางเชื่อมเลย เอาละ
แล้วก็กิน
ปล่อยไปดี
อย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็น
ปล่อยทำไมเราก็กินไปเลยโอ้
1 เม็ดมันได้กี่แต้ม
หนึ่งแต้ม
งั้นขอกินด้วย
เห็นป่ะ
อาจารย์จำเป็นนะ อันนี้เรากิน1 เม็ดเนี่ย อาจารย์ถามว่าพื้นที่ในมุมเนี่ยของเราจะเปิดกว้างอยู่เนี่ย กิน1 เม็ดไม่ได้ทำให้ตรงเราได้ตรงนี้ไปเลย ถ้าเราอยากได้ตรงนี้เราก็ต้องปิด เห็นไหมกิน1 เม็ดไม่มีผล แต่ที่อาจารย์กินตรงเนี้ยมันมีผลเพราะอะไร ทำไมอาจารย์ถึงกิน1 เม็ดอันนี้ เห็นไหมเพราะว่า
เนี่ยเขาได้ตรงเนี้ย
ถ้าไอ้หมากดำมันหนีออกมาเนี่ยนะครับ มันก็จะบังคับให้หมากขาวจะต้องจับกิน ดูนะถ้าหมากขาวไม่จับกินหมากดำก็ทำงี้ หมากดำก็อาตาลินะครับดำอาตาลิ
ไอ้ที่บอกไม่ไปโดน
สามขาวกินนะครับ ดำเดินเม็ดนี้หรือจับกินด้วยอย่างนี้ก็ได้ ดำก็ได้มุมใหญ่เริ่มเทิมแล้วตรงนี้ก็ได้ข้างนอกก็ได้
กำลังจะเล็งเลย
บอกแล้วจะกินทำไมปล่อยไปเลย
คือแต่ละเม็ดที่อาจารย์เดินอย่างที่เราเดินมันต่างกันนะอันนี้เรากิน
โอเค
เนี่ยมันไม่ได้อะไรนะครับ แต่ที่อาจารย์กินก็คือกินเพื่อไม่ให้เราได้แถวๆนี้เยอะเกินไป มันต้องมีเป้าหมาย ไม่ใช่ว่าเราเดินเฉย
เถาหัว
พวกเราเอาเดินไม่ต่อไป
เออ
มึง
ไม่ใช่ผมบอกแล้วว่าเดี๋ยว
จะหาว่าก้าวไกล
เรื่องใบบันทึกการเรียนการสอน
ทำไปเพื่อ
สอนแล้วขาดเรียนอะไรบ้าง
เพื่อ
ก็บอกเขาแล้วเขาไม่เชื่อ
เราก็มีเป้าหมายเราทำไปแล้วเราอยากได้พื้นที่ตรงไหนเราก็ทำ
เจ๊ต้องบอกเขานะเขาบอก
มาดิ
เมื่อกี้บอกว่าไปการไม่ได้
มันวางอยู่แล้ว
มันวางอยู่ตรงนั้น
เป็นการแนบ
มันจะโกงไปไหนเนี่ย
ต้องเป็นที่การเรียนการสอน
อ่ะจะวางตรงนั้นก็
เอาก็ปิด
แหละ
แล้วก็เซ็นชื่ออ่ะถ้าเซ็นชื่อให้เข้าประชุมอ่ะ
เซ็น
อาตาลิ
พี่ไม่ได้เซ็นไม่ผมไม่ได้เซ็นหรอกเพราะผมไปหาหมอมา
อาตาลิ
ก็
มันจะมาหาหมา
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ผมไม่
อย่าเพิ่งดิ แล้วก็ตาย
นัดผมก็บอก
ตกลงก่อนปรึกษากันก่อนเอาไง
ตาย
เมนนี้เอาไหม
เอาไม่เอา
ปล่อย
ปล่อยไป
เขียนดิ
เอาขอ
เขียนเถอะ
เดี๋ยวผมไปบอกพี่เตี้ยก็ได้
ไอ้ อ้อย
อาตาลิลงมาเลย
อ้อยนะโอเค มาเดี๋ยวผมจัดการเองขอบคุณมาก
เอาไหม
ไม่เอา
ต้องปิดพื้นที่ไว้ก่อน
อันนี้ตาม
กินไปได้พื้นที่แล้ว
จะได้แค่เล็กนิดเดียวแต่พวกเรามีโอกาสได้ตั้งเยอะตั้งแยะเราต้องทำให้ได้
ต่อเนี่ยไม่เรียนใช่ไหม
ไม่เรียน
เรียนว่ะ
เอาตรงนี้เลย
ก็โดนอาจารย์อาตาลิจับกิน
เออ
อ้าว
ได้เรื่องไหมเนี่ย
มึงเดินไหนกิ้งเดินไหน ลงต่ำไม่ได้วางสองเส้นได้
โทษครับ
เออลองก็มานี่
สอนมันมีวิธีเล่นหลายแบบครับ
ขอโทษ
มันจะมีแข่งแบบ triple กบคือทีมละ3คนแต่เล่นกันแค่กระดานเดียวอะไรเงี้ย
คือใครจะลงก็ได้นะ แล้ว
ลงสามคนไหม
แล้วต้องผัดกันลง
นะ
ใครจะลงคนเดียว
ผัดกันลงครับผัดกันลงคนละ
ถ้าพร้อมกันสามอัน
ก็เหมือน
โกง
แต่ห้ามปรึกษากัน
ปรึกษาอยู่ที่นี่เลยอ่ะ
เดินนี่เหรอปิดพื้นที่เหรอ ตรงนี้อาจารย์เราเข้าไปไม่ได้อยู่แล้ว อาจารย์เข้าเราก็ปิดแค่นั้นเองแต่ถ้าเรามาปิดเนี่ยเราเสียมือฮะถ้าเราเอาเม็ดเนี่ยนะ มาเดินปิดตรงเนี้ยเราอาจจะได้ตรงนี้ใหญ่ๆ
ใช่
หรือไปเดินที่อื่นก็ได้มาปิดตรงนี้ก็ได้ตรงนี้อีกมุมหนึ่งเพราะตรงนี้อาจารย์เข้าไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมแต่ถ้าเราไปปิดเนี่ย อาจารย์ก็เข้าเลยนี่ไง จุด33เข้าแล้วรอดเลยใช่ไหม
งั้นเราก็ย้ายมาตรงนี้
ไม่ทันแล้ว
ตรงไหนเม็ดไหนวางไหน
ฉลาด
33นี่มัน
ไม่เป็นไร
อาจารย์พูดถึงว่าถ้าอาจารย์เข้าจุด33เนี่ยมันรอดเลยนะ อันนี้อาจารย์จะคราวนี้ไม่บอกกันนะ
เพื่ออะไร
เออเอาปรึกษากับเพื่อนก่อนเพื่ออะไร
เพื่ออะไร
ระวังไปเพื่ออะไร
จะกินตัวนี้ไง
บอกได้ไหมบอกเหตุผลด้วย
ก็ตามพื้นที่ตรงนี้ไหม
อ๋อโอเคอ่ะแต่มันก็เดินมันต้องเดินล้อมตรงนี้ตรงนี้
ชื่ออยู่
เอาวางไปก่อน
เดี๋ยวจะสอน
เอาดิ
ถามล็อกห้อง
ปิดก่อนปิดวีโอก่อน